FC ลองเดาเบิ่งว่าเอ็ดเวะนี่สิแปลว่าหยัง
FC แมงหวี่เข้าตา
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะ คลิปนี้อีหล่าพาทุกคนมาอยู่ที่โคกหนองนานะคะ แล้วก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้ภาษาภูไทอีกแล้วนะคะ อีหล่าซุ่มซ่ามคือที่หนึ่งนะคะ FC บอก เดี๋ยวเราจะมาต่อจาก EP ก่อนๆ นะคะ EP ก่อนหน้านี้นี่สองคำเทิงๆ นี้ไปแล้ว บัดนี้เราจะมาสองคำ บ่แม่น สองบรรทัดนี้นะคะทุกคน นี่ อันนี้คือติ่งได้พร้อมเลยนี่ เลิศบ่ นี่ อันนี้คือเอ็นยังบ่ทันเอาขึ้นนะคะ FC ว่าผ่านไปโดนแล้วยังเอาขึ้นหรือยัง ยังนะคะ ก็ยังเอ็นอยู่นะคะ เดี๋ยวอาจจะแล้วหน้าฝนนี่แหละ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องถอนออกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ฝอยมาโดนละ ถืกอันนี้อีกแล้วนะคะ เออ เข้าใจบ่คะ เออนะ เออ ก็คือเจ็บนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ คำว่า เหือนานะคะ เหือนา ถ้าเป็นผู้ไทยวลิตเนาะ จะออกเป็นเหือนา ถ้าอีหล่าผู้ไทคำตากา เหือนา อีหล่าเสียงสีไปเหือนาก่อน เหือนานี่ก็คือแปลว่า ทุ่งนาหรือว่านานี่นะคะทุกคน เป็นเหือนานะคะทุกคน โอเค มาคำที่สองนะคะ คำว่ากอข้าว กอข้าวนี่ก็คือต้นข้าวนั่นเองนะคะ มันใหญ่ขึ้นมาเป็นกอ เป็นต้นๆ ไปนะคะ แต่ว่าไทบ้านอีหล่าเอิ้นนะ เป็นกอข้าว กอข้าวขึ้นสูงแล้วประมาณนี้ แต่ว่ากอข้าวนี่แปลว่าต้นข้าวนั่นเองนะคะทุกคนนะ มาคำที่สาม คำที่สามก็คือคำว่าโฮงข้าวนะคะ โฮงข้าวนี่ก็คือรวงข้าวนะคะ ที่เป็นเมล็ดนั่นเองนะคะทุกคน โฮงข้าวก็คือรวงข้าวนั่นเองนะคะ FC นึกออกบ่ รวงข้าวนะคะ เดี๋ยวฮอดยามนา เดี๋ยวอีหล่าจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะคะ <laughs> FC ว่าอีหยังเนาะนะคะ โอเค มาคำที่สี่นะคะ คำที่สี่คำว่าเอ็ดเวะนะคะ เอ็ดเวะ FC ลองเดาเบิ่งว่าเอ็ดเวะนี่สิแปลว่าหยัง ติ๊กตอก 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 เข้าใจบ่คะ เอ็ดเวะ อีหล่าไปเอ็ดเวะก่อนเด้อนะคะ มื้อนี้ หรืออีแม่อาจจะบอกว่า มื้อนี้อีหล่าเอ็ดเวะหรือยัง อ่ะ FC ลองเดาเบิ่ง ฮู้อยู่บ่คะ แน่ บ่ฮู้แม่นบ่ อ่ะ เอ็ดเวะนี่ก็คือแปลว่าทำงานนะคะ ทำงานแปลว่า หรือว่าทำเวียก คือสมมุติว่ามื้อนี้อีหล่าไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ ไปเอ็ดเวะก่อนเด้อ ก็คือเอ็ดเวะก็แปลว่าทำงานนั่นเองนะคะทุกคนนะ มาคำที่สี่ เอาบ่แม่น เอาบ่แม่น คำที่ห้าแล้วต้นนี้เนาะ อ่ะ คำที่ห้า คำว่าตาเงิน ตาเงินนี่มี FC มาเมนอีหล่าคนหนึ่ง เพราะว่าอีหล่าเคยเว้าถึงตาเงินที่อยู่ฝั่งทางนาโคกไปนะ FC อาจจะแปลว่ากลางวันด้วยนะ ใช่ค่ะ ตาเงินก็แปลว่าเวลากลางวันด้วย แล้วก็เป็นตาเงินคือเป็นดวงตะวันด้วยนะคะ ก็คือได้สองความหมายนะคะทุกคน ตาเงินนี่ก็แปลว่าเวลากลางวันนะคะ ตอน
อุ๊ย โอ๊ย แมงเข้าตา แม่ แมงหวี่เข้าตา FC แมงหวี่เข้าตา เมื่อกี้นี่ นี่ มันคือ เดี๋ยว
ตาตีบๆ มันก็บินมาเข้า ทุกคน ตาตีบๆ มันก็แมง เอ้า เฮียละบินมาเข้าตาอีหล่าเสย โอ้ย ขัดจังหวะในการสอนภาษาภูไทอีหลี โอเค น่าจะออกไปแล้วนะคะทุกคนนะ สรุปมีห้าคำเนาะ เดี๋ยวเฮามาทบทวนกันนะคะ ก็คือคำแรกคำว่าเฮือนา เฮือนานี่ก็แปลว่าทุ่งนาหรือว่านานะคะ คำนี้กอข้าวนะคะ กอข้าวก็แปลว่าต้นข้าวนะคะ อันนี้ฮวงข้าวนะคะ ก็แปลว่ารวงข้าวนะคะทุกคนนะ อันนี้เอ็ดเวะนะคะ เอ็ดเวะก็คือแปลว่าทำงานนะคะ เอ็ดเวะก็คือเอ็ดงาน ก็คือทำงานนั่นเอง แล้วก็คำนี้คำว่าตะเงิน ตะเงินนี่สิแปลว่าเวลากลางวันก็ได้ หรือว่าตะเงินก็คือแปลว่าดวงตะวัน หรือว่าตะวันนี่ค่ะ จะขึ้นตะเว็นจังซี้นะคะทุกคน แต่นี่เอิ้นตะเงินนะคะ โอเค มาห้าคำสั้นๆ คือเก่าเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวอีหล่าขอตัวก่อนเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กับกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้านะคะ EP นี้ก็ใกล้จะ 50 แล้วเนาะ เป็นกำลังใจให้อีหล่าเด้อนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ สบายดีเด้อ บ๊ายบาย <laughs> แงกหัวมาถืกอันนี้สด บ๊ายบาย ไปแล้ว